สวัสดีค่ะ พาน้องเอด้ามาซื้อกับข้าวค่ะ นั่งรอป๊าป๊าให้ป๊าป๊าขับรถมารับเหรอคะ วันนี้ไม่มีเป็ดเลย เป็ดหายไปไหนหมด พี่ภาวินไปเอารถกับป๊าป๊าค่ะ วันนี้พาน้องเอด้าออกมากินบุฟเฟ่ต์พาพี่ภาวินออกมากินบุฟเฟ่ต์ พี่ภาวินเสียเงิน แต่พี่ภาวินกินไม่คุ้มเลยกินกล้วยไปสองลูก ส่วนน้องเอด้านั้นกินฟรี น้องเอด้ากินคุ้มมาก กินเผื่อพี่ภาวินด้วย เรียบร้อย อร่อย อร่อยเลยใช่ไหมคะคนสวย ระวังตกนะคะลูก ข้างหน้าคือน้ำนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ อุ้ย หวาดเสียวเรา วันนี้เหลือเป็ดอยู่สองตัวเองลูก วันนี้ไม่มีเป็ดเลย มันหายไปไหนหมดคะ มันหายไปไหนหมดคะ คนสวย คนสวย เป็ดหายอ่า ตกนะคะ ตกนะคะ ตกน้ำเลยนะคะ กิ้งกุ๊ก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 เลยนะคะ กิ้งกุ๊ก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 เลยนะคะ ฮะ เออ ตบมือทำไมคะ เออ ตบมือไหมคะ ตบมือไหมคะ ขอมาม่า ขอมาม่า นับเป็นหน่อย ขอมาม่านับเป็นหน่อย เอด้า คนสวย วันนี้ออกมากินบุฟเฟ่ต์มาม่าออกมานวดค่ะ มานวดที่ร้านไทย เอ้ยไม่ใช่ร้านไทย ร้าน ร้านนวดไทย ครั้งแรกที่ได้นวดในรอบ ตั้งแต่ที่น้องเอด้า ตั้งท้องน้องเอด้า ไม่ได้นวดเลย ไปเมืองไทยครั้งที่แล้วก็ไม่ได้นวด นี่พอไปทำงานแล้วเริ่มเมื่อยก็เลยไปร้านนวดนะคะ สองชั่วโมง หนึ่งพันโครนค่ะ เป็นเงิน สามพันหกร้อย บาท แต่ว่าเราใช้สวัสดิการของพนักงานจ่ายได้ ก็เลยเป็นการนวดฟรีไป ซึ่งถ้าจ่ายเองเราคงจะไม่จ่ายนะคะ มาม่าอะไรคะลูก ถ้าจ่ายเองมาม่าไม่จ่ายนะคะ สามพันหกร้อย บาท ไม่จ่ายค่ะ ให้ป๊าป๊านวดดีกว่าค่ะ ให้ป๊าป๊ากับน้องเอด้าให้พี่ภาวินเหยียบเหยียบเหยียบเอาดีกว่าค่ะ ไปนวดกับคนไทยก็ดี นวดใช้ได้ นวดดีเลยล่ะ ป๊าป๊ามาแล้ว ป้าเอด้ากลับบ้านปะ ป้ากลับบ้านแล้วนะไป ไม่เอาเหรอไม่กลับบ้านเหรอไม่กลับเหรอไปเปล่า ไปเปล่ากลับเปล่า กลับเปล่ากลับบ้านยัง กลับบ้านยังจะดูอังไก่อังไก่อยู่ไหน อังไก่อยู่ไหนล่ะ นู่นน่ะมันหลับอยู่มันมันอาบแดดอยู่แดดแต่ไม่ค่อยจะมี มันอาบแดดอยู่ค่ะลูก มันอาบแดดอยู่ค่ะ ป้าพี่ภวินจะลงมาด้วยแล้ว พี่ภวินจะลงมาด้วยแล้วค่ะ เอด้า ผมสวยสวยเก๋เลยนะ เอาพี่ภวินจะลงมาไหมเนี่ย พี่วินลงมาแล้ว พี่ภวินลงมาแล้ว เอด้าค่ะ ทำอะไรลูก ไอ้กินไม่ได้ inte i munnen ค่ะ inte i munnen ไม่เข้าปาก ตกนะคะ ตกน้ำนะคะคนสวย เอ๊ะ ตกน้ำอุ้ยใครมาใครมา ใครวิ่งมาใครวิ่งมา อุ้ยใครวิ่งมาโอ้ยใครวิ่งมาโอ้ยระวังตกเลยเดี๋ยวบีเล่นตกน้ำ ทำไมมีบอราชโว มี อ่า ตกนะคะตกนะคะเออจุ๊บจุ๊บอะไรจุ๊บจุ๊บโอ้โหมีการจุ๊บจุ๊บด้วย ไอ้จีจุ๊บจุ๊บแต่ไกลๆเลยนะโอ้โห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 จุ๊บอีกแล้วจุ๊บอีกแล้วไหนจุ๊บยังไง จุ๊บยังไงคะโอ้โหจุ๊บเสียงดังเลยจุ๊บเสียงดังโอ้โห ลมพัดชอบชอบจับเดินหน่อยจับเดินหน่อย โอ้โหจุ๊บจุ๊บ ภาวินเดี๋ยวรถตกน้ำนะอ่าป๊าป๊าจับเดินหน่อยค่ะอ่ะเดินหน่อย
อ่ะเดิน
อึ๊บ
อึ๊บ
อ่ะอ่ะไม่เดินแล้วเหรอ
ไม่เดินนั่งเลย
ยิ่งเดินอยู่เลย
จะจุ๊บจุ๊บอย่างเดียว
จุ๊บอย่างเดียวเลยเหรอคะหนู เดี๋ยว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 ทำหน้าเอ้ยลมพัดลมพัดไหนภาวินดูโอ้ยลมพัดลมพัด โอ้ยโอ้โหนี่ก็จะจุ๊บอย่างเดียวจุ๊บอย่างเดียว อืมจะจุ๊บอย่างเดียวอ่ะจุ๊บอย่างเดียว
จุ๊บ
ลมพัดเนี่ย บินลมพัด
ลมพัดหมดแล้วเอด้าผมปลิวหมดแล้วค่ะลูก โอ้โหจะจุ๊บจุ๊บอีกแล้วจุ๊บอีกแล้ว
ลมพัด
จุ๊บอีกแล้วเหรอลูกโอ้โหจะจุ๊บอีกแล้วจุ๊บอีกแล้ว <laughs> จุ๊บอีกแล้วเหรอคะ
ในต้นป้าป้า ต้นป้าป้าบินอยู่ไหน
ก็พักเคด้าอยู่ไงคะ ก็พักเคด้าอยู่ค่ะลูก จะกลับบ้านยังอ่ะกลับบ้านยังอ่ะ โอ้โหจะจุ๊บอีกแล้วจุ๊บอีกแล้วนี่นี่นี่เขาอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้อ้าวมันหนีแล้วไม่เอาเดี๋ยวมันหนีมันกำลังอาบแดดอยู่ลูก
ป้าขอไม่เก็บก่อนนะ
ไปกลับบ้านยัง ไปไปเล่นที่บ้านกันไป กลับบ้านยัง กลับบ้านยังคะ มันตกน้ำไปแล้วนะเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรถเก็บด้วยนะ
อืม ก็เดินไปตรงนั้นแทนที่จะเข็นไปเก็บเนาะโอ้ย เอด้า ตกน้ำนะคะตกน้ำนะคะโอ้โหบรรยากาศเออตกน้ำนะคะตกน้ำนะคะ เออเอาลงมาโกกิ้งตกลงไปเลยนะเปียกเลยนะคะ ตกไปแล้วไอฮัดชิวฮัดชิวไม่สบายเลยนะคะ มันไปแล้วลูกเออมันไปแล้วมันจะไปกินน้ำเหรอมันจะไปอาบน้ำแล้วเหรอ มันจะไปอาบน้ำแล้วเหรอ เอด้ามันจะไปไหนคะ มันจะไปลงไปเล่นน้ำค่ะ เออมันจะไปมันจะไปบอด้าหรือเปล่าหรือว่ามันหิวน้ำมันหิวน้ำหรือเปล่าหรือว่า มันจะไปหาอาหารกิน อืมมันจะไปทำอะไร นี่ก็จะไม่สบายอีกแล้วติดพี่ภาวินแล้วเนี่ยติดหวัดพี่ภาวินก็ไอ มีไข้ น้องเอด้าก็มูกไหล
มันมีไข้ มูกไหล
อ่าพี่ภาวินมีไข้มูกไหลใช่ไหมคะ พี่ภาวินเลยไม่ได้ไปโรงเรียน
ดังหมู
อ่าพี่วินก็ล้างหมูกด้วยแล้วพี่ภาวินก็ไม่ได้ไปโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
กินยา
แล้วก็กินยาด้วยโอเคกินยาอะไรกินยา medicine ใช่ไหม ยาแก้ไอใช่ไหม นี่ก็ไถมาไปไหนเนี่ยฮะ เขาให้เดินเขาไม่ใช่ให้ไถค่ะ ป้ากลับบ้านปะ ไปกลับบ้านแล้วเนาะเฮดโดแล้วนะอุ้ยมันลงน้ำแล้วลูกมันลงน้ำแล้ว มันลงน้ำแล้วมันเย็นหรือเปล่าถามที่เย็นเปล่า เย็นน่ะ
น่ะ
เอด
มันก็มันหัวโขกอะ
เอด้าลงไม่ได้หรอกมันเย็นลูกลงไปแล้วหนาวเลยนะเราไม่ใช่อังกานะเราลงไปไม่ได้ค่ะ เออลงไม่อ่าภาวินเดี๋ยวตก เราลงไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเย็นค่ะ ตกนะคะภาวินลงไปตกนะคะหมาม่าไปแล้วนะคะหมาม่าไม่ช่วยนะคะ ถ้านั่นเคปของใครตกไปในน้ำเห็นไหมเห็นไหมมีเคปของใครลงตกไปในน้ำเห็นไหมภาวินระวังนะ เดี๋ยวลมพัดเคปตกลงไปในน้ำนะเก็บไม่ได้เลยนะน่ะ มีเคปของใครตกไปในน้ำเห็นไหม อืม ใช่มันลงไปแล้วค่ะ มันลงไปแล้วค่ะภาวินเห็นไหม